พาใจเข้าวัด เสียงแห่งธรรมนำชีวิต ขอเชิญท่านสาธุชนผู้สนใจในธรรม ร่วมฟังธรรมโดย พุทโธโลยี สำนักพิมพ์พระพุทธศาสนาประกาศ ร่วมจรรโลงพระพุทธศาสนาเพื่อสร้างสรรค์สังคม พระธรรมสิงหบุราจารย์ หรือหลวงพ่อจรัญ ฐิตธมฺโม ได้แสดงธรรมให้ข้อคิดแก่สาธุชนทั้งหลาย ดังนี้
อนัตตาแปลว่ารู้แล้วเข้าใจแล้ว รู้ดีรู้ชอบ รู้ประกอบกิจทุกประการเรียกว่าอนัตตาชั้นปฐม อนัตตาชั้นมัธยมก็แปลว่ารู้เข้าใจในกิเลสนานาประการแล้วจะไม่ฝ่าฝืนขืนทำไม่เอากิเลสมาพอกในหัวใจ อนัตตาฝ่ายชั้นมหาวิทยาลัยแปลว่าพ้นทุกข์แล้ว ไม่มีสุขไม่มีทุกข์อีกแล้วเตรียมตัวไปพระนิพพานได้เรียกว่าอนัตตา ข้ามฝั่งฟากไปถึงฟากโน้นแล้วเรียกว่าอนัตตาฝ่ายมหาวิทยาลัย ก็เอาชั้นต้นก่อน ชั้นต้นยังไม่ได้ผ่าจะไปนิพพาน เป็นไปไม่ได้
สนับสนุนโดยน้ำปลาแท้ตราหอยหลอด โรงงานน้ำปลาฉั่วฮะเส็งตราหอยหลอด สัพพะทานัง ธัมมทานัง ชินาติ การให้ธรรมะเป็นทานย่อมชนะการให้ทั้งปวง